แต่ก็ตะโกนว่าหนีอย่างเดียวนี่เราโดนบีบเราโดนบีบเราไปโดนบีบเองเราโดนบีบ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 
ดีเวลาเดินเดินเดินก่อน
ที่เกียรอาวุธไปนิดนึงเราโต้ก็เกี่ยวแล้วโต้แน่นๆเฮ้ยมงคลไม่ได้เอามานี่มา
ไอ้ไก่นางเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาครับ
เอามาแล้ว
ไอ้ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมตัวอะไรพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้ายกห้าเราวิ่งกับปะทะทุกชุดยังดีเท่าไหร่เราก็ดูว่าเราชนะเยอะสี่ยกเราได้เยอะที่เป็นเลย
เราหนีทุกยกนะครับ
แต่เราหนีมากเราหนีไปนิดนึงเราเราเราหนีไงเราไปหนีเองแต่อาวุธเราไม่ได้แพ้หรอก
อืม ดึงออก เดี๋ยว
เขาบอกว่าสี่ยกพยายามแม่นๆสักตีนเดียวนั่นแหละ
ครับ
นะ
นี่ครับเลือกครบครบครบยกมองว่าเป็นไงบ้างครับ
ผมดูไม่แพ้นะ ผมดูว่าผมใช้ยกสี่เยอะแต่ว่าจะโดนลูกตะโกนว่าหนีอย่างเดียว
อืม
แต่เราก็หนีเรายอมรับเลยว่าสี่ยกเราหนี
ครับ
เราหนีเรายอมรับ แต่มวยมันก็ไม่น่าถึงถึงแพ้
อืมมองว่าสี่ยกอาวุธก็
อ่า เราก็ไม่แพ้นะอ่าดูชัดเจนว่าได้รุนแรงได้หนักหน่วง
ดูชัดเจนกว่า
มีอยู่ชุดน่ะเตะเขาหยุดเลยเตะเขาหยุดแล้วถอยหลังเดินออกถอยหลังแล้วเนี่ย ชุดนั้นเราก็น่าเห็นเราน่าชนะนะผมก็ดูว่าผมชนะนะชุดนั้นนะชุดยกสี่ลองเปิดดูได้เลย ตอนกลางยกอะเตะไปสองทีเขาหยุดเดินถอยหลังแล้ว ก็ถือว่าเราพลาด
มองว่ามองว่าไม่น่าถึงกับแพ้
ไม่น่าถึงกับแพ้ ผมว่าเต็มที่น่าเสมอ ไม่ถึงกับแพ้
ครับโดยรวมพอใจผลงานของน้องไหม
ก็ระดับหนึ่ง
ตรงไหนมีตรงไหนที่ต้องปรับปรุงแก้ไขไหมครับ
ระดับ มีจังหวะคือว่าการหนีลูกหนีเนี่ยนะครับ หนีเราหนีมากไปหน่อยนึงใช่
อืม ตรงนี้ได้ไหมที่ทำให้ให้ให้เกมเปลี่ยนวันนี้
ที่ทำให้เราแพ้ใช่
ครับผมคิวเป็นไงบ้างครับ
เหมือนครับ
เป็นไงบ้างครับ มองว่าเราหนีเยอะไปไหมหรือว่ายังไงครับ
ก็หนีเยอะแต่แต่ก็โต้ทุกดอกครับก็
อืม
โต้ได้
มองว่าถอยแต่ว่าก็อาวุธก็ดูชัดชัดเจน
ใช่ก็เตะโต้ตลอด
ปัญญาปัญญาไก่นาปัญญา
ตรงตรงนี้ไหมที่ว่าตะโกนเซียนตะโกนเดียวว่าหนีอย่างเดียวเป็นผลไหม
เอาไก่นา
ไม่
ไม่ มองว่าไม่น่าถึงกับแพ้
ใช่ เพราะว่าผมก็ยกสี่ผมว่าผมได้เยอะอยู่
อืม
ตอนไป
มีมีมีอาชีพไหมบล็อกเมื่อกี้นี่
ไม่
อืมแต่ว่าก็ยังมั่นมั่นใจว่าไม่น่าถึงกับแพ้
ใช่
วันนี้ทำไม่สำเร็จอยากบอกอะไรบ้างครับ
อยากขอโทษเชียร์นุ้ยสี่มุมเมืองแล้วก็เพื่อนๆในค่ายแล้วก็คนอยู่ข้างหลังที่คอย support ข้างหลังขอโทษครับ
ครับผมวันนี้ก็เป็นกำลังใจสู้ต่อไปครับผมทีมงานทุกคนครับผม ครบห้ายก
ก็ดีใจมากครับ ก็คิดว่าเบียดครับ ก็สูสีแพ้ไปคู่หนึ่งแล้วว่าคิดว่ากรรมการน่าจะไม่ใจร้ายครับเพราะว่าอาวุธเราก็ดูไม่ไม่เสียเปรียบด้วย
อืมบุมคิดว่าตรงตรงที่ว่าเขาถอยมากเกินไปไหมที่ทำให้เราได้รับชัยชนะวันเนี้ย
เออใช่ครับผมว่าคิดว่าวันนี้เราได้ทรงเดินทรงออกอาวุธตามจริงผมไม่คิดว่าลูกเกมจะออกมาเป็นแบบนี้ เพราะว่าของเราเนี่ยหยุดไปหกเดือนเต็มๆเลยครับหกเดือนเต็มๆเป็นโควิดด้วยอะไรด้วยหกเดือนไม่ได้ต่อย
อืม
แล้วก็เพิ่งกลับมาไฟต์แรกก็ไม่อยากจะเชื่อว่าน้องจะต่อยได้ดีขนาดนี้ครับก็
อืมแข็งแรงเดินไปเดินชนอืม
ไม่ยุบเลยผม ก็ยังงงแล้วแล้วก็นี้ก็เป็นฝ่ายชวนออกอาวุธชวนขยับเข้าหาด้วยทั้งๆที่ผมคิดว่าคิวทองนี่เขาน่าจะเดินหาเราอะไรเงี้ยครับแล้วก็ดีใจครับที่ว่ากรรมการเอ่ เห็นความตั้งใจของน้องตั้งแต่ยกต้นๆถ้าไปเปิดเทปดูจะชัดเลยว่าเราเดินตั้งแต่ยกสองขยันออกอาวุธอย่างเงี้ยชวนออกอาวุธครับ
รูปเกมสามยกแรกนี่ดูอึดอัดเลย
ผมผมทั้งยกหมดสามยกหมดยกสี่แล้ว ผมดูว่าอาวุธเราไม่เสียเปรียบ แต่ว่าวันนี้ต้องบอกตามตรงว่าบรรยากาศบนล็อกเนี่ยเราเราเป็นรองทั้งสองคู่เลย คือเอ่อบรรยากาศหน้าเสืออะไรเงี้ย เพราะว่ามันก็ต้องอาศัยหลาย ๆ อย่างประกอบกับเกมการชกบนเวทีอย่างเงี้ยครับวันนี้บรรยากาศเราเป็นรองสองคู่เลยทั้งเพชรสุวรรณก็แพ้ไปก็ไม่เป็นไร อันนั้นผมก็ก็แพ้ก็คือแพ้ก็อาวุธมันคู่ขี้ก็กรรมการให้พลังบุญชนะก็โอเคครับก็
ขอยกเครดิตให้กรรมการไป
ไม่เป็นไรครับก็ส่วนของเราก็ชนะ ก็ถ้าขุนศึกน้อยแพ้อีกก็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 ต้องทำใจว่าเขาให้แพ้สองคู่ แต่ว่าก็ยังดีที่ว่ากรรมการ <laughs> ยังเห็นใจบ้างครับ ว่าว่าวันนี้ก็เออให้ขุนศึกน้อยชนะ เพราะว่ามีเสมอเสียงหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับผม ทีมงานเขาบอกว่าเขาเองก็ไม่น่าถึงกับแพ้แม้ว่าจะเป็นตัวถอย
อ๋อก็แล้วแต่มุมมองครับ ก็ แล้วแต่มุมมองครับ ก็ เอ่อดูเขาก็มองว่าของเขาไม่น่าไม่น่าแพ้นะครับ ของเราก็ผมคิดว่าเด็กตั้งแต่ต่อยมวยมาผมว่าไฟต์นี้ต่อยดีที่สุดในชีวิตครับ
อืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้นี่ก็
คือ
เอ่อไฟต์นี้ผมคิดว่าขุนศึกเล็กสลับตัวมานะไม่ใช่นะ
ว่าโดยรวมพอใจผลงานของน้องเลย
พอใจมากครับ พอใจมากก็วันนี้อาชีพแสนสาม
โอ้โห
รับเต็มเต็มๆครับ
โอ้โห น้องอาชีพแสนสามขึ้นไปรับนี่ ครบยังแสนสามรับมา
ข้างบนรับเมื่อไหร่ครับ
รับรับมาสามหมื่นครับ
อ่าข้างบนสามหมื่นแล้วก็ผมผมเจ็ดหมื่นแล้วก็มีพี่โจ๊กภูเก็ตนะครับพี่โจ๊กภูเก็ตอาชีพมาอีกสามหมื่น
สามหมื่นอืม เบ็ดเสร็จรวมที่แสนสามเป็นไงบ้างครับน้องเกมการชก
ครับ
ก็
สามยกแรกดูอึดอัดไหม
อึดอัด อึดอัดนะเพราะว่าเราหยุดหายไปเจ็ดเดือนเลยครับ ก็กลัวแผ่วไปไปเหมือนเดิมครับ แต่ว่าไม่ไม่มีนะครับไปนี้ครับซ้อมเต็มที่ครับ
อืม มั่นใจยกไหนครับว่าเราน่าจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือ
มั่นใจยกสามเลยครับ เขาถอยไปครับ
อืม อืมตรงนี้ไหมที่ทำที่ทำให้เราชนะที่ที่ทำให้เรามั่นใจว่าเราน่าจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือ
ผมก็เดินทุกยก ใช่ ใช่ครับ
วันนี้เห็นบอกว่าหยุดไปหกเดือนแต่ทำไมแข็งแรงจังอะ
ซ้อมเดียวก็เป็นโควิดเพิ่งหายด้วยครับ
อืมเห็นพี่ภูมิบอกว่าเป็นโควิดเพิ่งกลับมาแล้วก็หยุดไปหกเดือน
ครับ
ไม่คิดว่าจะแข็งแรงขนาดนี้
ครับ
พอใจผลงานไหมวันนี้
พอใจมากครับ
มีตรงไหนไหมที่ต้องปรับปรุงแก้ไขครับ
ก็ก็ลูกแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับ ต้องฝึกไปอีกเยอะครับ
อืม วันนี้ก็ดีใจแสนสามอัดฉีดรับเต็ม
ดีใจครับ ครับรับเต็มครับ
ทำสำเร็จแล้ว
อยากอยากขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมครับวันนี้
ก็ขอบคุณพี่ภูมิครับแล้วก็ขอบคุณคุณตัวขอบคุณ
พี่อัน
แฟนมวยทุกคนพี่อันพระบินสองครับอาจารย์เทพครับขอบคุณทุกกำลังใจครับวันนี้ผมทำได้แล้วครับ
ครับผมวันนี้ก็ยินดีกับภูมิแล้วก็ทีมงานยูฟ่าบูมเด็กเซียนด้วยครับผม
เจ้า
ขอบคุณมากครับผม
ครับ
เซียนแล้วก็ขุนศึกน้อยยูฟ่าบูมเด็กเซียนครับ.
ครับ